ไปกันต่อดีกว่าเฮ้ย
ไหนวะเพื่อน
โอ้ที่ไหนก็ได้วันนี้ โทรบอกแม่เอาเงินมาทำบุญ
เท่าไหร่
โอ้ยหลายพันอยู่หัวเต็มกระเป๋า
โอเคเลี้ยงเด็กๆพวกนี้ด้วยนะ
โอ้ยวันนี้ป่าอยู่แล้วอะไปขึ้นรถขึ้นรถ
โอเคขึ้นรถเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่โทรมา ฮัลโหล หนูไม่ได้ขโมยมาแม่ แม่ไปวางไว้ที่ไหนเปล่า เออ หนูไม่ได้เอามา หนูเอาเท่าที่ว่าแม่ให้มาทำบุญน่ะ 3,000น่ะ นั่นแหละ แค่นี้แหละ ไปเรียบร้อย
แล้ววันนี้ ที่ไหนดีวะ ร้านประจำเลย
เฮ้ยโทรศัพท์ เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาหน่อย แม่หลวงโทรมา ฮัลโหล อ๋อนี่พี่ออกมาทำงานอยู่กับเพื่อนเนี่ย จริงๆคุยกับเพื่อนสิ
ฮัลโหล ทำงานกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็กลับ เออเออเอองั้นคุยกับเขาต่อนะอืมอืม
แค่นี้แหละทำงานตอน ไป
เฮ้ยวันเนี้ยเว้ยอาจารย์มีโครงการให้เราไปออกค่ายอาสาว่ะเราจะไปไหนกันดีวะเพื่อน
เฮ้ยแนวคิดนุ้ย ไปทำบำเพ็ญประโยชน์ให้โรงเรียนดีกว่า
อืม
เฮ้ยแต่เราก็ต้องหาแบบโรงเรียนที่แบบมันกันยงกันดารหน่อยคือแบบเราต้องทำประโยชน์ให้พวกน้องๆเงี้ยเช่นไป
ไม่
เออ
ซ่อมตรงชิงช้าอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ทาสีแท้ง
อืม
อะไรซ่อมไออุปกรณ์เด็กเล่น
ตีเส้นสนาม
เออใช่
เราเรื่องเรียนมาดิเราไปโรงเรียนไหนกันเอาแบบกันดารนะถ้าเราเขาไม่อยู่แล้วอะเราช่วยเขาไม่ได้ว่ะ
โรงเรียนกันดารกันดารหน่อยเงี้ย
คิดไม่ออกว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
มึงเอาที่ไหนดี
แถวการไหมมันเป็นโรงเรียนแบบชายแดนอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันไกลไปค่าใช้จ่ายเราต้องเยอะขึ้นนะเว้ย
ก็เดี๋ยวเราออกไปเรียอะไรไง แบบออกตั้งกล่องเรียอะไรอะไรประมาณเนี้ย
การเอาโรงเรียนไหนอะ
เอออ่ะ
นั่นไงเรื่องโรงเรียนอะไรยังคิดไม่ออก
มึงคิดชื่อ ไอ้ยกูไม่รู้เลยว่าทางการมีโรงเรียนอะไรบ้าง
วัดห้วยขย่งไหม
แม่ไม่เขย่าเลยวะอีเอ้ย
ก็เดี๋ยว
ไอเรียนกันดารทางแบบลูกลังแดงเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วโรงเรียนเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวอะเด็กเรียนประมาณ35
เฮ้ยโรงเรียนกัน
คน
เออน่าสนไว้
อืม อืมนั่นแหละ
เออแล้วก็ไอ้นี่นะเปิดกล่องรับบริจาคหนังสือห้องสมุดโรงเรียน
พวกหนังสือพวกอุปกรณ์กีฬาเงี้ยเออโอ้
ใช่
เออ
เราก็ไปหาเรียอะไรตามแบบตามตลาดนัดตามอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยเย็นแล้ววะไปเรารีบไปหาเรียนอะไรเงี้ยด้วย
เออไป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 
ไปไป
เฮ้ยแต่พูดถึงนะเฮ้ยเราจะไปหานี่ที่ไหนดีวะ
เราเริ่มจากตลาดเลยเพื่อน
เนี่ยเฮ้ยวันเนี้ยมันมีตลาดนัดเราก็ไปหาตามตลาดนัดก็ได้เนี่ยไปเปิดเล่นดนตรีเปิดกล้องเลย
เออไป เฮ้ยแต่แล้วใครจะเล่นล่ะดนตรีกูตีไม่เป็นเว้ยแต่กูร้องได้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเคาะเคาะอะไรป้องแป้งป้องแป้งไปได้เรื่อย
โอเค อ่ะเราจะไปที่ไหนกันดีวันนี้
ตลาดคอนถมไหม
ๆเออตลาดคอนผมก็ได้
เฮ้ยเย็นมันไม่มีเว้ยมันต้องเป็นเปิดท้าย
ดึกๆไงไม่ร้อนด้วยจริง
เออ ก็ดีนะ
เนี่ยหน้าพระปฐมเจดีย์ก็ได้เนี่ยมันมีตลาด
เออ
ใช่
กลางคืนอ่ะโอ้
เออใช่ใช่ตลาดโต้รุ่ง
เออ
เยอะแยะ
เออ
เออมันก็โอนะเว้ย
อะไรประมาณเนี้ย
เออเราก็ตั้งงบไปเท่าไหร่ตอนเนี้ย
งบประมาณ
งบเราจะเอาเท่าไหร่ดีวะ
เอาแล้ว เราก็เข้าอุปกรณ์สัก2,000ค่าสีอีกเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อแบบอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออแล้วก็รับบริจาคสมุดรอบเหนืออันนี้
เออใช่
เออก็ดีเว้ย
แล้วเดี๋ยวเรา เวลาเราเลี้ยอะไรก็ ถ้าเงินมันเหลือเราก็ซื้ออะไรพวกอาหารกลางวันเลี้ยงน้องไปก็ได้นี่
อืม
เออ
เป็นกลางถนนไอ้บอยมึงระวังรถชนนะมึง
เออเรียกกับข้างคืน
มึงก็อย่าเบียดกูมากดิเย้ย
กลางค่ำกลางคืนมึงดูข่าวว่าคนเมาแล้วเออเมาแล้วชนแล้วขับหนีอ่ะ
มึงระวังเจอไอ้พวกเมาแล้วขับนะมึงโอ้ ถ้ามึงเป็นอะไรไปคนหนึ่งโครงการเหลวเลยนะโอ้โห
เออล้มเลยนะมึง
เฮ้ยไม่เป็นไรมั้ง
พูดนะ เดี๋ยวมึงก็รู้นะกูเห็นเฉียวกับตากูเลย
เหรอ
เออ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยข้างหลังมันไหมวะ
โอ้โหสุดยอดเพื่อน
ต้องไปต่อแล้วถ้าอย่างเงี้ย
โอ้จะไหวเหรอเฮียอัพยามึนไงไม่รู้อ่ะ
ไหวสิ ถามคนขับดูไหวไหม
เอ้ยไหวอยู่แล้ว
โอเคแต่ถ้ายังไงนี่ เราต้องไปไกลๆเนี่ยไหวไหมขับรถ
ไหวไหวไหวแค่นี้เด็ก
เรากินเหล้ามาเยอะแล้วเราต้อง ได้นะต้องได้นะ
ๆได้ได้ได้ดูหน้าดิดูหน้าดิ
โดน ไป 2G ว่าไงล่ะเอ
อ่า โอเค
อโอเค
หนูคิดว่าบอลคืนนี้ว่าไงอ่ะเชลซีแมนยูอ่ะ
มันยูเลยป๋า
เชลซีเธอ
แมนยูค่ะป๋า
เชลซีเถอะพี่
โอ้ป่าเลือกไม่ถูกเลย
แมนยูนะ แมนยู
เชลซีโดนแน่นอน
แมนยูชื่อหนู
แต่พี่ชอบเชลซีอ่ะแต่ป่าชอบเชลซีอ่ะ
จะเล่นเท่าไหร่ดีวะเพื่อน
โอ้แมนยูเหอะ
เล่นเท่าไหร่ดี
ก็จะโทรไปจองสัก มันน่าราคาต่อเท่าไหร่ไม่รู้ตอนเนี้ย
20,000นะนี่ดูปะล่ะ
ควบลูกเปล่าไม่รู้หรือว่าเหม่อๆก็ไม่รู้อ่ะต่อปอเปล่า
ต่อปอสงสัยต่อปอ
ต่อปอเล่นเชลซีดีกว่า
โอเค
บ้านแมนยู
ได้ถ้างั้นก็จัดเต็ม
โอเค รู้เรื่องเท่าไหร่20,000
ถ้าไม่ไงก็โทรบอกแม่อีกแล้วกันเงินไม่พอโอเคเปล่า
เออ เดี๋ยวก็โทรบอกไปว่ามีกิจกรรมของหมอ
โอเค
โอเค
โอเค วันนี้เราจะไปกันแล้วเนี่ย ตังค์ครบนะเพื่อน
เฮ้ยนี่เยอะ
ครบ โอเค โทรเคลียร์แม่เฮ้ยไหวป่ะเพื่อน
เฮ้ยไหว
รถนี้ขับไหว
ไหวไหวไหว
ไหวอะไปถึงไหน
ไป
เออ โอเคเฮ้ยคน เฮ้ยไปดิวะเฮ้ยทำไงดีวะถอยหลังถอยหลังดิเฮ้ยถอยหลังดิ
ถอยเร็ว
เฮ้ยเอาไงวะชนคนเนี่ย
ถอยเร็วถอย
ถอยหลัง ถอยหลัง
อยู่ไม่ได้แล้ววะ
เฮ้ยอยู่ไม่ได้เว้ย
ถอยเร็วถอย
เฮ้ยไปเลย
ขับไปเลยขับไปเลย
ไปเลยเร็วเร็ว ไอ้ที่ชนคน
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นต้องคืนสนอง
เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง ร้อนแรมจากครอบครัวมา หวังปริญญามหาวิทยาลัย อุดมการณ์อุดมความแกร่งโรคแรงน้ำใจจะแก้ไข ให้ความเป็นธรรมทุกชนทุกชั้นทั่วไป ไต่เต้ารับราชการยศต่ำคุณธรรมยังนำความอยากในใจเพื่อนฝูงอย่างไรกินได้รวยไปฉันไม่สนใจ จิตใจของคนต่ำสูงไม่เทียมเท่ากัน เขายังหวังสักวันว่าเพื่อนเขาจะกลับใจ